สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ วันนี้ครูอุ้มมุมสบายนะครับ จะพานักเรียนมาสนุกกับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ในเรื่องของสนุกกับสถานการณ์การหา หรม นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะไม่ได้พลาดคลิปแบบฝึกหัดต่างๆ ทางคณิตศาสตร์ของครูอุ้มนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ โจทย์บอกว่าจุ๊บแจงนะครับ มีขนมปุยฝ้ายนะครับ ผสมผลไม้รวม หนึ่งร้อยสิบสี่ ชิ้นนะครับ ผสมอัลมอนด์นะครับ เจ็ดสิบสอง ชิ้น ผสมช็อกโกแลต แปดสิบสี่ ชิ้น อ่า ทีนี้ต้องการจัดขนมปุยฝ้ายแต่ละชนิด ใส่กล่องนะครับ แบบใส่กล่องโดยไม่ปะปนกันเลยนะครับ อ่า ก็คือจัดใส่กล่อง อ่า ไม่ปะปนกันนะครับ ให้ได้กล่องละเท่าเท่ากันอีกต่างหากนะครับ โดยให้ได้มากที่สุด ให้ได้มากที่สุดนะครับ จุ๊บแจง คำถามคือจุ๊บแจงจะได้ขนมปุยฝ้ายกล่องละกี่ชิ้น อ่า จะได้ขนมปุยฝ้ายกล่องละกี่ชิ้นนะครับ อ่า จากโจทย์นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มตะลุยกันนะครับ ครูอุ้มอยากบอกว่าเทคนิคการหา หรม นักเรียนจำได้ไหมครับ มีอยู่ด้วยกัน สาม วิธีการนะครับ วิธีการที่หนึ่งก็คือการหาตัวประกอบร่วมนะครับ วิธีการที่สองก็คือการแยกตัวประกอบ และวิธีที่สามคือการตั้งหารนะครับ ซึ่งวันนี้ครูอุ้มจะพาทำ ในแต่ละข้อครบทั้งสามวิธีเลยนะครับ อ่า เรามาดูแนวคิดใน ในโจทย์ข้อที่หนึ่งครับ ก็คือโจทย์ให้เราอะไรครับ หา อ่า เดี๋ยวนะครับ หา จำนวนใช่ไหมครับ อ่า หาจำนวนขนม อ่า ขนม ปุยฝ้ายนะครับ ที่จะบรรจุใส่กล่องใช่ไหมครับ ที่จะ บรรจุ ใส่กล่อง ใส่กล่อง ก็คือเป็นการหาจำนวนนับที่ เป็นการ หา จำนวน นับนะครับ ที่มากที่สุด ที่สุด ที่สามารถหาร หารอะไรครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ และแปดสิบสี่ ตัวเลขเหล่านี้ก็คือจำนวนชิ้นนะครับของขนม นะครับ ได้ลงตัว หาจำนวน นับที่มาหารมากที่มากที่สุดหารทั้งหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ เจ็ดสิบสอง แล้วก็แปดสิบสี่ได้ลงตัว อันแรกนะครับเราจะหาหรมแบ่งเป็นเป็นสามวิธีเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ หา หรม ของ หนึ่งร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบสอง และ แปดสิบสี่ โดย การหา ตัว ประกอบร่วม นะครับ เราก็หา ตัวประกอบ ของ หนึ่งร้อยสิบสี่ ได้แก่ตัวไหนบ้างครับได้แก่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม หก สิบเก้าอะไรครับ สามสิบแปด ห้าสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อนะครับ ต่อไป ตัวประกอบของ เจ็ดสิบสอง ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม หก สิบสองอะไรครับสิบแปดนะครับ ยี่สิบสี่ สามสิบหก และเจ็ดสิบสอง ต่อไปครับ ตัวประกอบ ของ แปดสิบสี่ ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดแล้วก็อะไรครับสี่สิบสอง และ แปดสิบสี่อ่า ทีนี้เรามาดูครับ ตัวประกอบร่วมอ่าคือตัวประกอบที่มีเหมือนกันนะครับ ของ หนึ่งร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบสอง และ แปดสิบสี่ อ่า คืออะไรครับ คือหนึ่งใช่ไหมครับ สองก็มีเหมือนกัน สามอ่า หก อ่ามีตัวประกอบที่มีเหมือนกันร่วมกันก็คือหนึ่ง สอง สามและก็หกนะครับ อ่า ต่อไป ตัวประกอบ ร่วม มากที่สุดก็คือ วงเล็บหอก็คือ นะ เดี๋ยวตัวประกอบร่วมมากที่สุด เราต้องเขียนจำนวนก่อนนะครับ เผื่อนักเรียนงงของ หนึ่งร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบสอง และ แปดสิบสี่ ก็คือ หก ใช่ไหมครับอ่าตัวประกอบร่วมก็คือ หก อ่าดังนั้น ดังนั้นนะครับดังนั้น หรม อ่า คืออะไรครับ หรม ของ หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบสอง และ แปดสิบสี่ คือ หก ก็จะได้ว่า ขนม ขนมที่ ที่ ที่ ที่จะแบ่งใส่กล่องคือขนมปุยฝ้ายนะครับ ก็จะได้กล่องละ หก ชิ้นนะครับ เดี๋ยวครูอุ้มจะพาสรุปตอนท้ายเมื่อทำครบทั้งสามวิธีนะครับ ต่อไปวิธีที่สอง ก็คืออะไรครับ หา หรม ของ หนึ่งร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบสอง และ แปดสิบสี่ โดย อันนี้ที่สองคือการแยกตัวประกอบนะครับ แยกตัว ประกอบอ่า เราก็หาตัวประกอบแยกตัวประกอบของอะไรครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ แยกตัวประกอบออกมานะครับก็จะได้เป็นสองคูณ สามคูณ สิบเก้า นะครับ ต่อไป เจ็ดสิบสอง แยกตัวประกอบของเจ็ดสิบสองก็จะเป็น สองคูณสอง คูณ สองคูณ สามคูณสามนะครับ ต่อไปครับแยกตัวประกอบของ แปดสิบสี่ก็จะเป็นสองคูณ สองคูณ สามคูณเจ็ดอ่า หรม ของ หนึ่งร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบสอง และ แปดสิบสี่ก็คือ อ่าเราก็จะดึง อะไรครับ อ่า ตัวประกอบที่เราแยกมีที่มีเหมือนกันนะครับ ก็จะมี สองคูณสาม ใช่ไหมครับ อันนี้ก็มี สองคูณสาม มี สองคูณสาม เห็นไหมครับ อ่า ก็จะเป็น สองคูณสาม เท่ากับ หก เห็นไหมครับ คำตอบก็จะเหมือนวิธีที่หนึ่ง ใช่ไหมครับ วิธีที่หนึ่งก็คือ หก อ่า หลายคนอาจจะว่าวิธีที่หนึ่ง หก มาจากไหน อ่ะ ตัวประกอบที่มีเหมือนกันใช่ไหมครับ หนึ่ง มีเหมือนกัน อ่า สอง มีเหมือนกัน สาม มีเหมือนกัน แล้วก็ หก ที่มีเหมือนกัน มากที่สุดก็คือ หก ใช่ไหมครับ หอรมอก็เลยคือ หก วิธีที่สองก็เหมือนกันครับ เป็นวิธีการแยกตัวประกอบ หอรมอที่เราได้ก็คือ หก อ่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่สาม หา หอรมอ ของ หนึ่งร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบสอง และ แปดสิบสี่ โดย การ หารนะครับ โดยการหาร เราก็เอา จำนวนทั้งสามจำนวนมาตั้งหารนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ แปดสิบสี่ หาจำนวนนับมาหารนะครับ คูณดูแล้วเป็นจำนวนคู่ก็เอาสองมาหาร อ่า สอง อ่า สองอะไรได้หนึ่งร้อยสิบสี่ก็คือสองคูณกับห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่า เจ็ดสิบสองหารสองก็คือสองคูณกับสามสิบหกได้เท่ากับเจ็ดสิบสอง กับสี่สิบสองได้เท่ากับแปดสิบสี่ หารต่อได้ไหมครับ ได้นะครับ ได้ ปึ๊บ เอาสามมาหาร สาม หนึ่งเป็นสาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหก สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สี่สิบสอง หารต่อได้ไหมครับ ไม่ได้ก็สิ้นสุดการหารนะครับ สิ้นสุดการหาร อ่ะ เพราะฉะนั้น หรม ของ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ อ่ะ ขอลบก่อน จึ๊บ เอาใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูไม่ออกนะครับ เจ็ดสิบสอง แปดสิบสี่ อ่า คือ อ่า การหารเราจะเอา อะไรครับ เอาจำนวนนับที่มาหารก็คือตัวนี้นะครับ มาคูณนะครับ มาคูณกัน ก็จะเป็น สองคูณสาม เท่ากับ หก นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ข้อที่หนึ่ง ทั้งสามวิธีเลยนะครับ ที่ครูอุ้มพาทำนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสรุป ขอใช้ปากกาแดงดีกว่า ปึ๊บ อ่า วิธีที่สองแล้วก็วิธีที่หนึ่ง ทั้งสามวิธีจะเห็นว่าคำตอบเป็นยังไงครับ เหมือนกันนะครับ คำตอบเหมือนกัน เราก็มาสรุปว่าโจทย์ถามว่าไงครับ โจทย์ถามว่าจุ๊บแจงนะครับจะได้ขนมปุยฝ้ายกล่องละกี่ชิ้นนะครับ เราก็ตอบครับ อ่า อ่าปากกาไม่ออกแล้วครับ อ่าในข้อที่หนึ่งนะครับ จุ๊บแจงจะได้ขนม ปุยฝ้ายนะครับ ปุยฝ้าย อ่าเอาสีนี้ก็ได้ตอบนะครับ ได้ขนม อ่าสีน้ำเงินทำไมไม่ออก ลองใหม่สิปึ๊บ ตอบนะครับ มาออกแล้ว จุ๊บ จุ๊บแจงใช่ไหมครับ ชื่อจุ๊บแจงเนาะ อ่าจุ๊บแจง จะ ได้ ขนมปุยฝ้าย ปุย ปุยฝ้าย กล่องละ อ่า กล่องละตอบก็คือหกชิ้นนะครับ เรียบร้อยครับในข้อที่หนึ่งนะครับ มีทั้งหมดสามข้อนะครับ ในข้อที่สองกับข้อที่สามขอเป็นคลิปถัดไปนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ในข้อที่หนึ่งเราก็เรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามดูในคลิปต่อไปของ ข้อที่สองและสามด้วยนะครับ สวัสดีครับ